สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์คิดเขียนคุยซึ่งเขียนโดยคุณรุ่งเรืองปรีชากุลนะครับคอลัมน์นี้อยู่ในแนวหน้าออนไลน์ วันพฤหัสบดีที่หนึ่งเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ให้ชื่อว่าศาลรัฐธรรมนูญพิพากษาพรรคก้าวไกล ล้มล้างการปกครอง เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ คุณรุ่งเรืองบอกว่าศาล รัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัยเป็นมติเอกฉันท์เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมกราคม เกี่ยวกับเรื่องการกระทำของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ และก็การกระทำของพรรคก้าวไกล เรื่องการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองและพรรคก้าวไกลเนี่ยก็ใช้ เรื่องนี้เป็นนโยบายในการหาเสียง คำวินิจฉัยบอกว่าเป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ตามรัฐธรรมนูญมาตราสี่สิบเก้าวรรคหนึ่ง พร้อมกับสั่งให้นายพิธากับพรรคก้าวไกลเนี่ยยกเลิกการดำเนินการใดๆทั้งการยกเลิกโดยการแก้ไขกฎหมายมาตราหนึ่งร้อยสิบสองและให้เลิกแสดงความคิดเห็นเลิกพูดเลิกเขียนเลิกพิมพ์เลิกโฆษณาและเลิกสื่อความหมายเพื่อให้มีการยกเลิกหรือแก้ไข มาตราหนึ่งร้อยสิบสองที่กระทำอยู่และที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคต ศาลรัฐธรรมนูญเห็นว่าการกระทำของนายพิธา กับพรรคก้าวไกล เป็นจุดเริ่มต้นของการเซาะกร่อนบ่อนทำลาย ให้สถาบันชำรุดทรุดโทรมเสื่อมทรามหรืออ่อนแอลง เข้าลักษณะของการกระทำที่อาจเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และเป็นการดึงสถาบันพระมหากษัตริย์ลงมาเป็นคู่ขัดแย้งกับประชาชน คุณรุ่งเรืองบอกว่าคำวินิจฉัยดังกล่าวนี่แหละครับ ต้องถือว่าเป็นสารตั้งต้นนะครับที่จะนำไปสู่การร้องให้มีการยุบพรรคก้าวไกล รวมทั้งการตัดสิทธิทางการเมืองของหัวหน้าพรรค และก็กรรมการบริหารพรรค แล้วยังสามารถยื่นฟ้องเพื่อเอาผิดทางคดีอาญาฐานความผิดต่อความมั่นคงของรัฐ ภายในราชอาณาจักรตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสามถึงมาตราหนึ่งร้อยสิบแปดได้อีกด้วย เพราะว่าคำวินิจฉัยเป็นเด็ดขาดของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีผลผูกพันรัฐสภาคณะรัฐมนตรีศาลองค์กรอิสระและหน่วยงานของรัฐนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับคนทั่วไปเขาก็รู้ว่าเจตนาของพรรคก้าวไกลและผู้นำของพรรคก้าวไกลเนี่ยต้องการที่จะเซาะกร่อนบ่อนทำลายให้สถาบันเนี่ยอ่อนแอลง การพยายามจะอ้างเหตุผลอันสวยหรูว่าต้องการให้สถาบันดำรงอยู่ได้อย่างสง่างามในสังคมไทยเนี่ย ไอ้ความพยายามนี้เนี่ยมันเป็นเพียงแค่คำพูดซึ่งมันขัดแย้งกับการกระทำและการแสดงออกในวาระต่างๆนะครับ นอกจากนี้ครับถ้าหากว่าไปดูจากเนื้อหาของร่างแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองของพรรคก้าวไกล ที่เคยยื่นกับประธานสภาผู้แทนราษฎรเอาไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วร่างนี้เนี่ยก็โดนนายชวนหลีกภัยซึ่งเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรในขณะนั้นทักท้วง ว่าอาจจะเป็นบทบัญญัติที่ขัดแย้งกับรัฐธรรมนูญมาตราหกซึ่งบัญญัติเอาไว้ว่า องค์พระมหากษัตริย์ทรงดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะ ผู้ใดจะละเมิดมิได้ ผู้ใดจะกล่าวหาหรือฟ้องร้องพระมหากษัตริย์ในทางใดๆมิได้ จะเห็นว่าเปิดช่องให้บุคคลสามารถก้าวล่วงวิพากษ์วิจารณ์พระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทโดยไม่มีความผิดหรือไม่ต้องรับโทษและประเด็นนี้แหละครับที่ศาลรัฐธรรมนูญเอามาประกอบในการวินิจฉัยครั้งนี้ด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นครับ นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ เป็นใคร ที่ไปพูดอย่างเหิมเกริมในวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีต่อที่ประชุมสมาชิกรัฐสภาเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็มีการโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก ของนายพิธาเองนะครับเหมือนกับเป็นจดหมายเปิดผนึกถึงสมาชิกรัฐสภาทั้ง เจ็ดร้อยห้าสิบ คนโดยเฉพาะสวสองร้อยห้าสิบ คน พิธาโพสต์ข้อความ โดยให้ชื่อเรื่องว่าความสัมพันธ์ระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับประชาชน เนื้อหาเนี่ยพิธาบอกว่าอย่างนี้นะครับ จะต้องมีการจัดวางพระราชอำนาจและพระราชสถานะให้เหมาะสมสอดคล้องกับสังคมประชาธิปไตยสมัยใหม่ จึงจะทำให้สถาบันดำรงอยู่ได้อย่างสง่างามในสังคมไทย ขอยกมาเป็นตัวอย่างสองย่อหน้าถัดจากนี้ไปที่นายพิธาพูดและก็โพสต์เอาไว้ใน เฟซบุ๊ก พิธาบอกว่าอย่างนี้ครับ ในปัจจุบันเมื่อกลุ่มการเมืองและกลุ่มธุรกิจบางกลุ่มกำลังจะเสียผลประโยชน์ ก็จงใจที่จะดึงเอาสถาบันพระมหากษัตริย์มาใช้ปกป้องผลประโยชน์ของตัวเองอีกครั้งหนึ่ง จับมาวางเป็นคู่ตรงข้ามกับการลงคะแนนเสียงของประชาชนเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ผมถึงอยากชวนวิญญูชนคนที่มีสติไตร่ตรองให้ดี ว่าการกระทำเช่นนี้มีราคาและต้นทุนอย่างไรกับสังคม ผมเชื่อว่าถ้าไม่มีใครชูคำขวัญว่าเราจะสู้เพื่อในหลวงเพื่อโค่นล้มรัฐบาล ผมเชื่อว่าถ้าไม่มีใครแอบอิงสถาบันเพื่อก่อรัฐประหาร ถ้าไม่มีใครเอาเรื่องล้มล้างสถาบันมาปลุกปั่นทางการเมืองให้คนเกลียดชังกันเพื่อผลประโยชน์ทางการเมือง และผมก็เชื่อว่าถ้าเกิดเราไม่ใช้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองมาเป็นเครื่องมือในการทำลายล้างกันเนี่ย ความขัดแย้งในสังคมไทยคงมาไม่ถึงจุดนี้ ถึงเวลาแล้วครับที่พวกเราต้องเผชิญหน้ากับปัญหาใหม่ๆอย่างมีวุฒิภาวะแก้ปัญหาที่ต้นตอด้วยการยุติการนำเอาสถาบันพระมหากษัตริย์มาเป็นประเด็นทางการเมือง แล้วหากุศโลบายที่ดีเพื่อรักษาความสัมพันธ์อันดีระหว่างพระมหากษัตริย์กับประชาชนท่ามกลางยุคสมัยที่เปลี่ยนไป จัดวางพระราชอำนาจและพระราชสถานะให้เหมาะสมสอดคล้องกับสังคมประชาธิปไตยสมัยใหม่ทำแบบนี้สถาบันถึงจะดำรงอยู่ได้อย่างสง่างามในสังคมไทย นี่เป็นคำพูดของพิธานะครับ คุณรุ่งเรืองบอกว่าอย่างนี้ครับ ถ้าจะกล่าวกันให้ถึงที่สุดเนี่ยนะครับ การที่พรรคอนาคตใหม่ ถูกยุบพรรคเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันซึ่งก็คือพรรคก้าวไกล เหมือนจะพร้อมกับการถูกตัดสิทธิทางการเมืองเป็นเวลา สิบ ปีของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจในฐานะหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ในขณะนั้นและก็กรรมการบริหารพรรคอีก สิบห้า คนในขณะนั้น นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเนี่ยนะครับ สถาบันเนี่ยถูกเซาะกร่อนบ่อนทำลายเพื่อทำให้อ่อนแอลงโดยม็อบสามกีบ ทั้งการจาบจ้วงการล่วงละเมิดการอาฆาตมาตร้าย จนทำให้เยาวชนและแกนนำม็อบสามกีบต้องถูกดำเนินคดีและศาลมีคำพิพากษาตัดสินจำคุกในคดีอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เป็นจำนวนไม่น้อยนะครับ รวมถึงอีกจำนวนหนึ่งต้องหลบหนีคดีไปอยู่ต่างประเทศล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องเดียวกันที่ต่อเนื่องมาจนถึงพรรคก้าวไกล ดังจะเห็นได้จากคำแถลงของศาลรัฐธรรมนูญ ที่กล่าวถึงแนวร่วมของคณะราษฎร พูดถึงสสก้าวไกลที่มีความผิดเกี่ยวกับมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง หลายคน รวมทั้งการใช้สถานะความเป็นสสเอามาเป็นนายประกันให้กับผู้ต้องหาในคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ซึ่งก็รวมทั้งตัวนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์และนายชัยธวัฒน์ตุลาธนด้วยนะครับ คุณรุ่งเรืองบอกว่าอย่างนี้ครับสรุปแล้วเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญระบุเอาไว้ชัดเจนนะครับว่าการกระทำของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์กับพรรคก้าวไกลมีเจตนาล้มล้างการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สรุปอย่างนี้แหละครับ